ตั้งแต่เช้าเลย
แล้วแล้วเขาบอกไหมว่ามันชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรียก
พี่ช่วยมอบ
ไม่รู้ไม่รู้ชื่อครับเขาบอกไม่เขาไม่เคยเรียกชื่อครับ
เดี๋ยวพี่ก็ไปตั้งเองแหละ
ตั้งเอง
อ่ะอ่ะป้าเดี๋ยวอุ้มอุ้มส่งเลย
ตัวผู้เหรอ
อ่าอุ้มส่งเลยฮะ
ไม่ยังทำหมันไม่ได้เนาะ
นะฮะ
เออ
ตัวผู้ไม่เป็นไร
เหรอ เอา
กินอยู่
เอาเหรอ
น่าสงสาร
เห็นนะ
พี่หันหน้าหน่อย
อ่ะ เออ
เอาละ
เนี่ยกำลังมอบกัน
โอเค
อืมนะ
อย่ารอนะ
วันวันวัน
เออ
หัวหน้าช่วยอุ้มให้พี่เขาหน่อยฮะ
โห
พอเดี๋ยวหนูอุ้มเอง
เออเออเนี่ยกำลัง
จับไปหน่อยเออ
ก็ได้
อ่าพี่พี่อุ้มไหมครับเบื้องต้นครับนายครับ
พี่
เบื้องต้นสุนัขตัวนี้มันมันมาจากที่ไหนครับ
พี่
ที่มาของหมาตัวนี้ครับ
เอาโทรศัพท์ถ่าย
มันเป็นสุนัขที่เอ่ออยู่แสมสารนะ
ให้หน่อย
ครับ
มีผู้ คนที่เขาเลี้ยงมันนะครับ
ครับ
อยู่ที่สวนแล้วก็ถูกจับเรื่องยาเสพติด
ครับ
นะครับ มันก็เลยไม่มีคนดูแล
ครับ
นะครับ พอดีวันนี้มีผู้ใจดีนำไปเลี้ยงนะครับ
ที่ไหนอะพี่พี่มาจากที่ไหนครับ
กิโลสิบ
อยู่กิโลสิบเหรอครับ
ครับ
ใกล้ๆ
อืม พี่เอาไปเลี้ยงอยู่ในบ้านเหรอหรือว่าไงครับ
ในบ้าน
ดูดูแลเขาได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อัปเดตอัปเดตอัปเดตกันเลย
ครับ
เดี๋ยวอัปเดตมาให้จะมาตามคืนไหมเนี่ย
ไอ้เหรอไม่มีเจ้าของนะครับ
ไม่มาไม่มีนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหล
ครับ
คือเดิมมันไม่มีอยู่แล้วนี่เขาให้อาหารมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนี้เขากำลังทำพิธีมอบหมันเขาให้หมากันอยู่ เออแล้ว
ดีแล้วลูกมาได้มีที่อยู่
เออ
เดี๋ยวนิดเดียวอ่ะ
เออพอดีมีพี่คนหนึ่งเขาใจดีมารับไป
กินอีกป่ะ
เออดีแล้วล่ะ
เฮ้ยเนี่ย
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวท้องอืด
นั้นอยู่มันหิวพอแล้วพอก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวไป
อย่าไปกินข้าว อะไรนะซีซีอะไรนะซีซ่าอะไรก็เอามาด้วยนะไม่รู้เลย บอกหมด <laughs> เออไม่กินแล้ว
หิว
เนี่ยได้อยู่มั้ง
ไม่มีคนเลี้ยง
อันนั้นเก็บเล่นทีหลัง
โทษนายไม่ได้หรอกนายมันทำผิดเอง
เออ ดีนั่นเป็นตัวผู้ถ้าเป็นตัวเมียเราก็เสียวทำหมันอีก
เออ
มาพอก่อนมั้งมันอืด
ตัวผู้เหรอ
มีน้ำมาเออนี่ไงน้ำน้ำเออเทใส่กระลอนมัน
แต่โอ้มี
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเหม็นน้ำมันนู่นอ่ะไอ้คลิปเราว่าตัวใหญ่แล้วเรากะว่าจับยากมากเลยอ่ะเรากะว่าตัวใหญ่เห็นเขาตะกุยตะกุย
นึกว่า นึกว่านึกว่า นึกว่าหมาใหญ่
เพราะตอนแรกที่ผมไม่อยากจะยุ่งคือว่าเห็นตัวดำของผมไหม
ขึ้นแล้วอ่ะ
นั่นแหละคือมีคนอยากได้พอเอามาแล้วไม่อยู่กับเขา
พี่ครับอยากอยากทราบถึงการมาช่วยเหลือสุนัขตัวเนี้ยพี่พี่พี่มีความรู้สึกยังไงตอนนั้น
ไม่ พี่เห็นว่าเหมือนเหมือนทีแรกไม่มีคนเอาไงพี่บอกถ้าไม่มีคนเอาก็รับเลี้ยงก็ได้
ครับ
แต่ว่าเห็นมีมีเข้าเฟซมาเยอะอะ
ครับ
ก็เลยโทรถามพี่เขาว่าตกลงให้เปล่าถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เขาก็บอกว่าให้พี่พี่ก็เลยมาเอา
แล้วแล้วแล้วพี่พี่จะเอาตัวนี้ไปเลี้ยง
เลี้ยงในบ้านค่ะ
วะ ยังไงบ้านกับกับหมากี่ตัวนะ
ห้า
ห้าตัวไหวไหมพี่
ค่ะไหวค่ะ
ว้าย
พอไหว
ห้าตัวนั่นก็ไม่ได้สมบูรณ์เนาะขาแข้งเขา
<laughs> อืม โชคดีนะเนาะ
ไปดูแลกันเลยนี่
จ้ะ
อืม
นี่
นะพี่ฝาก
ฝากฝากด้วยนะครับพี่ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่